สวัสดีครับ วันนี้น้อง channel นะวันนี้อยู่ในเกม Nico Nextbot นะ part สองเล่นเลย เร็วๆนี้นี้เป็นโหมดการฝึกซ้อมนะ งั้นเราก็เอา map สองเลยจึ๊บ คำราม <laughs> เหมือนเหมือน part หนึ่งเลย โอ้เฮซี่อยู่ที่เดียวกันไหม
ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ใช่ว่าไม่รู้อยู่ไหนครับ เพราะว่าก็เหมือนเดิมนะ ได้ยินเสียง โอ้โอ้เต้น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 
อยู่ใกล้กับน้องหมาเหรอ
น้าหมาน่ารักที่สุดในเกมเลยนะ ใช่เซเว่นอะตรงเซเว่นเฮซี่ นี่เฮซี่บอกว่าอยู่ใกล้กับน้องหมาเหรอ เฮ้ย เฮซี่ใช่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
หมายว่าเอ็กทเวลพี่โมเซ่
เฮซี่ เฮซี่เจอตัว
ตาย
no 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 นั่นอะอ้าวที่เดิมเลยเหรอเฮซี่
อืม
ลองมาที่เดิม no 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 nope nope no
ที่อยู่ตรง เอ็กทเวล
อ้าวตายแล้ว ไอ้เธอจนตาย อ้าวมาถึงเอ็กซ์วิวแล้วพี่เอฟซี
เจอแล้ว
อ้าว หาพี่เอฟซีก่อน กำลังอยู่ในโหมดหาพี่เอฟซี จะไม่สนใจอะไรเว้นแต่การหาพี่เอฟซี
เออตายเพราะน้องหมาหรือเปล่าเนี่ยว่าละ
เออ
ตายเพราะน้องหมา
ตายแน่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  ไม่ตายนะไม่ตาย
โอ้โห
ไกลเกิน รีบเปล่า
อืมอืม
เจเจอยู่ไหนเอ็มซี เฮ้ยเอ็มซีเอ็มซีอยู่ตรงที่ผมตาย สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีใช่
จริงเหรอ
ตายตรงที่มันมีว้า ตอน เออนี่มันที่ใหม่เหรอ
เออตายอีกแล้ว
เอ็มซีที่ใหม่เหรอ
ไม่รู้ดิ ไม่รู้เกือบทุกอย่างเลยพี่
เอฟซีแบบอืมฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อย่างที่ผมถามว่าเอฟซีรู้จักอะไรไหมเอฟซีรู้จักชื่อคนนี้ไหมเอฟซีว่าไม่รู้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  เอฟซีแบบไม่ไม่ตอบเลยซี่มาที่ใหม่เร็วฮึบ
ไปแล้วพี่โมเซ่เราเดินขึ้นมาบนบันไดกัน
โอ้ โอ้เสียง เมื่อกี้เจอแมวด้วย
โอ้เจอ nico เยอะเลยประมาณห้าหกตัวตรงนี้
ตัว nextbot nextbot เพียบ อุ้ยเจอตัว no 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 ด้วยฮึบ ฮึบฮึบพี่ซี่ต้องพี่ซี่ต้องอาเซียน obby ถึงพี่ซี่จะทำเหมือนผมได้ นั่นแหละ มีสักคนหนึ่งที่อาเซียน obby นะ เฮ้ย obby อย่างนี้มันก็ถือว่าใช้ได้นะยากใช้ได้นะ ฮึบ อุ้ยพี่ซี่มันที่เดิมนี่ น่ะเซเว่นอะที่เดิม
เอ็กซ์เวลพี่มูเซ่ไม่ใช่เอ็กซ์เวล
เหรอ โอ้ผักจักรยานให้เราเล่นเหรอ อุ๊ย เจอเจอตรง เอ็กซ์ ทเวล แล้วไม่ไม่ไม่ no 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 ฮึบ no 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 no
อือฮึอือฮึ
กระโดดลองตรงนี้ก็ได้ ฮึบ ชิบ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 เพื่อรีบขึ้นไปเร็ว กดไปที่ โอ้ เอ็กซ์ ทเวล ไม่ทัน เอ็กซ์ ทเวล ไม่ช่วยเลย อืมตายแน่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  ไม่ตายนะไม่ตายนะโอเคโอเคไม่ตายไม่ตายไม่ได้ ฉันจะอยู่ที่ไหนอะ เฮ้ยพี่ซี่
อืม
<laughs> พี่ซี่พี่ซี่ตามมาบันไดตรงนี้มีนะ กดตรงนี้นับจำได้แล้วมาตรงนี้แล้วก็กระโดดตรงนี้นับ มันจากตรงนั้นเราก็จะเห็นตรงนี้แล้วก็กระโดดมาให้ได้แล้วก็มาตรงนี้กระโดดขึ้นมาเลย แล้วก็มาตรงนี้ จึ๊บมีที่แตกตรงรูตรงนี้นะจึ๊บจึ๊บทำไมตัวผมจึ๊บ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  เว้ยหกแล้ว เฮ้ยพี่ซี่ไม่นะ
ไม่ได้โดดลงมาเลย <laughs> โดนน้องหมา
ยังซี่อยากโดดลงมา I believe I can fly เฮียซี่อุ้ยพี่ซี่เจอตัวนั้นแล้วที่ผมกลัว พี่ซี่จะกระโดดนะพี่ซี่เตรียมตัวนะ หนึ่งสอง สาม ฮึบฮึบโอเครอด ตรงนี้ ตรงนี้อึ๊บตรงนี้
โอ้
เดี๋ยว ตรงนี้มีแต่อะไรต่อเนี่ยเฮ้ย เรากระโดดไม่ได้นะตึกมันสูงเกินเราปีนไม่ได้ในเกมเนี้ย
เฮ้ยเป็นบ้านดีไม่ใช่เหรอบ้านเนี้ย
ให้พวกพวก อืมตรงไหนที่ผมกระโดด ผมมาจากตรงนู่นเหรอหรือว่ากระโดดหรือว่าตรงนี้กระโดดตรงนู้นอุ้ย อ่ะ ไม่นะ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 โอ้ไม่ไม่ โอ้ไม่ไม่ก็รู้ไม่ได้โอ้เขามาอุ้ย ผมตายได้ไง วัด หรือว่าอุ้ยกระดูก <laughs> อุ้ยหวัดดี ตัวนี้ที่ผมกลัวเป็นหนักสองนะ
อืม
โห
มาแล้วมาสิมาสิ
ฮิปซี่นั่นฮิปซี่โอ้ฮิปซี่ ผมจุ๊บได้นะจุ๊บได้แต่ กลัวตาย
มาพี่โมเซ่ตามมานี่อย่าไปเสียเวลากับตัวจี๊ดจี๊ดจี๊ดอะไร
ใช่ เสียง ฮิปซี่ตามมา ฮิปซี่ทำผมมาตาย
<laughs> ขอโทษ
สุดยอด สุดยอดเลยผมตายเลย
โอ้ย
ผมต้องอยู่ให้ได้วันนี้ผมจะแบบทำ challenge คือ ตายน้อยลง ตายน้อยลง
โอ้ยตายแล้ว
ฮะแล้วก็ถ้าเราฉลาดจริงเราก็เดินตามสายสิก็ถือว่าฉลาดนะ ก็เดินตามสายก็อึ๊บ วิ่งนะอึ๊บ เดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่ซี่ตรงนี้มันกระโดดไม่ได้ อืม โอ้ชนเลย โอ้ เออ
ฮึบฮึบฮึบ
ฮึบฮึบ กลับไปที่เดิมถ้าเจอผีก็กระโดดตรงนี้อึ๊บที่เดิมกระโดดตรงนี้ตรงนี้อึ๊บที่เดิมอึ๊บอึ๊บ พี่ซี่เจอตัวอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ซี่ พี่ซี่อยู่ไหน เว้ย
ตันละตันละลาก่อนลาก่อนโลกใบนี้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ผ่านได้ยังไงอะ เมื่อกี้เจอมันอัดอยู่แค่ห้องเดียวอะ
โอ้ย ตัวน่ากลัวมาแล้ว
สองตัว ตามลูกเส้นไปแล้วไหมอะ
โอ้ย โอ้ยมันตาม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 ไม่ตามไม่ตามไม่ตามฮึบฮึบฮึบ พิมซี่เดี๋ยวกระโดดไปให้ วู้ อ้ว โห อึ๊บอึ๊บอุ้ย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  จุ๊บแบบอาเซียนอึ๊บอึ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บอือหือจุ๊บจะตาย
อืมอืม
ไม่ตายยัง เสียงตายอย่างนี้แหละ no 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 no
พี่เส้นไหนเนี่ย
เอฟซีนั่นแหละอยู่ไหนถามต้องถามกันแล้วกันนะเนี่ย เอฟซี
หืม
นี่ที่เดิม เอฟซีมันเจอแล้วเนี่ยโอมัสอะไร อึ๊บ ตรงนี้ด้านในอึ๊บ ตัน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 
พี่เส้นไหนอะพี่อยู่ตรง
อึ๊บ
เอสเวล
โอ๊ย เอฟซีอยู่ไหน
ก็ออกเดินตามหาอยู่
อยู่ตรงที่พีเอ็มซีชอบอ่ะ เออ ต้องขึ้น เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เดี๋ยวผมก็จะเห็นพีเอ็มซีนะ อุ้ยอุ้ยต้องรีบแล้ว แล้วตายแล้ว ฮึบไม่เจอนะ ฮึบฮึบอุ้ย อือหือ
ฉันไม่รู้เอ็กซ์เวลอะ
เหรอ
อ๋อนี่ไงโมมัสเจอแล้ว
อ๋อเดี๋ยวไปหา ต้องกระโดดงี้ การไม่เสี่ยง ทำอย่างนี้ดีที่สุดนะ ไม่เสี่ยง พีเอ็มซีจะล้มทำไม ฮึบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อึ๊บ
อุ้ยมันมาหาพี่อะมันมาหาพี่อะอุ้ยอุ้ย
แต่แล้วพีเอ็มซี พีเอ็มซีเห็นแล้ว นั่น ฮึบ มาแล้ว
พี่อยู่ตรง หลังคาโมมัสเลย
เนี่ย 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 นี่ตรงเนี้ย
ก็มาสิ
โอ้
โอ้โห โมเซ่
น่ากลัวมากอ่ะ พีเอ็มซีตายแน่ พีเอ็มซีตายแน่
โอ้ my god
พีเอ็มซีโดนลุม
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดโลโลโล
อึ๊บ ประชาชนก็ นี้ดีกว่า นี้ดีกว่า ฮึบ ได้โปรดจะเห็นเราเลย
อืม
ซีตาย
ตายตัวเองมาไกลด้วยมีความสุขจังเลย
ซีตายเฮ้อ
พี่อยู่ใกล้
ซี โอ๊ย
อันเนี้ยเอ็กซ์เวลโมเซ่ไหม
อาตื้อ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  ตามมาให้ได้ก่อนเถอะ เฮซี่ต้องตามผมให้ได้ challenge และต้องหนีปีศาจด้วย เฮซี่ตามให้ได้มาเร็ว
ไหนพี่โมเซ่
เฮซี่ต้องตามให้ได้
โมเซ่ไหน
ต้องหนีปีศาจด้วย
อยู่ไหนพี่โมเซ่
นี่เฮซี่ต้องตามให้ทันด้านหลัง
เออไหนอะ
ไม่เห็นเนาะทางนี้
เอ้าแป๊บนึงดูปีศาจ
ตามไม่ได้ตามไม่ได้
โอเคโอเค
ตามไม่ได้อ่าล่อมหาปีศาจเออแกล้งแกล้งแกล้งเออ
เอาสิเอาสิ
ตามไม่ทันอ่าเกิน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 เอาเกินเกินเกิน
พี่โมเซ่ตายแล้วก็ตายกันทั้งหมู่นี่แหละ
เอาเกินเกินเกินไปหาเออไปเกิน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  เกิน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 
อืมพี่มั่นใจว่าพี่ไม่ตายหรอกนะ
โอ้ยสี่
โมเซ่
โอ้โหที่ตามดุเดือดมาก
ตามมาใกล้ถึง
ดุเดือดมาก ดุเดือดมาก เดือดจริงๆตามกันแบบอย่างเดือด ฮึบลบเออไม่โดน
อืม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนเรียงโดนแล้วเมื่อกี้โดนเข้าตัวไปแล้วอ่ะ
ฮึบ หรอ
อ้าว
ไม่เห็นอะ
เอา
ต้องผ่านตัวให้ได้ก่อน
นี่ไง
ผ่านยังไม่ได้ผ่าน
ก็ลงไปแล้วอ่ะ
โอ้ จริงเหรอไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อ เมื่อกี้ผมมองเหยียบหัวเลย เหยียบมาริโอ เคลื่อนมาเร็ว ไม่รู้พี่ซี่ทำ obby ได้ไหม ทำไม่ได้นะ พี่ซี่ครั้งครั้งนี้ต้องกระโดดด้วยนะ obby เนี่ย เฮ้ย
โดนแล้วนี่ไงโดนแล้ว
ระวังนะ obby เนี่ย ฮึบ
เป็นออฟฟิศที่ง่ายมาก
เดี๋ยวให้เจอยากๆเลย <laughs> หาวนกับพี่ซี่แบบสนุกมาก
เราจะโดนแล้ว
ไม่หรอ
โดนแล้ว เดี๋ยวพี่มาค่อยตายแทน
เอฟซีพูดอย่างนี้เหรอได้ได้ได้ จะล่อปีศาจให้พี่ซี่เลย อ่าในปีศาจฆ่าตัวนี้แหละรอพี่ซี่ถ้าพี่ซี่มาหาผมได้ผมก็จะไม่ยอมให้ปีศาจฆ่า เอ้ยพี่ซี่มาหาผมก่อน
ตายเพราะปีศาจตัวนี้
จะอยู่ตรงนี้ โอ้พี่ซี่ตรงโน้น ฮึบ ฮึบ กระโดดถึงฮึบ ฮึบอุ้ย ต่อหน้าต่อตาแล้วเมื่อกี้ชนกระจกได้นะต่อหน้าต่อตา เดี๋ยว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  บึ้งบุญอึบชนไม่ได้ อึบชนไม่ได้ ฮู ชนแล้วอุ้ยอุ้ย ดีก็โดนมาจากไหนอะเฮียซี่เราเกิดที่เดียวกันแล้ว
ตรงไหนอะ
ที่เดียวกันแล้วอยู่ไหน
มันก็อยู่แถวเนี้ย
ฮึบ
ดูสิ มันอยู่ตรงเอกทเวล
ฮึบฮึบ โหนตัวนี้น่ากลัว โอ้ no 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 โอ้ไม่อยากออกไปเลยอ่ะ แท็กซี่มาหน่อย
โอเคเดี๋ยวลงไปหาแล้วนะ
ฮึบโอ้ยแล้วแล้ว ฮึบ พี เอฟ ซี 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 พีเอฟ
เอ๊
ซี พี เอฟ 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 ซี ชนชน โอ้เมื่อกี้วิ่งเร็ว speedrun มากอึบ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  มีเอฟซีอึบ
โดนแล้ว
เอ้ยกำลังว่าเล่นอย่าพึ่งนะ ไม่ไม่ไม่พีเอฟซีพีเอฟซียืนร้านเซเว่นก่อนเตรียมตัวโอ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวโดนรถชน ตามไม่ได้
โอ้โหรถ
ตามไม่ได้ตามให้ได้ตามให้ได้ พีเอฟซีเจอเต็มเลยโอ้โหพีเอฟซีเกือบตาย โอ้ท่านผู้ชมนับนานพีเอฟซี
โดนแล้วอ่ะ
ไม่อันอันอันนี้อันนี้อย่าเพิ่งก่อน
ฮะ
อย่าเพิ่งก่อนนี้อย่าเพิ่งเล่น
ฮะเดนเจอร์เหรอ
ฮะ อันตรายมนุษย์ที่ร่ำรวย
ยอดมนุษย์ร่ำรวยฮะ โม้หรือเปล่าเนี่ย
ยอดมนุษย์ที่ร่ำรวย
มันมันโอ้โห โมเซ่มันน่ากลัวมากเลยอะ โอ้พี่โมเซ่
โอ้ เราเราเจอในแมปแรกนี่ เฮซี่เราเคยเจอในแมปแรกจำได้ไหม part หนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อตัวนี้แหละบอกแล้วมันยากมากอ่ะ อันตราย อัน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 ตราย
อืมจะไม่ต้องอ่านบ่อยๆด้วย
อ่าน
<laughs>
รถเล่นกรีดเลย
ไม่ต้องมาขี่เลย
เฮซี่มาเร็วมาก เฮซี่ชนดิ พุ่งชน
ไม่ได้แล้วว่ากด C หรืออะไรก็ไม่ได้
คราวนี้ไม่ต้องกลัวปีศาจเลย เพราะตอนนี้ปีศาจมีอยู่แค่แมปเดียวตัวเดียว โอ้ยเฮซี่อ่ะผมแค่นี้ผมก็รอดนะ ดืบวิ่งไปเฮซี่ตามมานะ โอ้ยมัน obby นี่เพื่อนกระโดดตามเพื่อนโอ้ยอยู่อยู่
จะไปโดดได้พี่โมเซ่ แล้วมันเราเนี่ยเอ๊ะทเวลไหม
รู้ไง โอ้โหเอกทเวมีคนตายด้วยโอ้โห
แสดงว่ามันเพิ่งผ่านมาไม่นาน ว้าว ว้าวมันห้องเทเวมันตามมาหาเราแล้ว
ว้าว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 ในเอกทเวด้วยว้าวว้าวฮอบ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  เฮซี่จุดัง
อือหือ
เออทางตันด้วยอ๋อ อุ้ยออกแล้วศพเพื่อน
พี่ถีบได้ เข้าลงมาแอบในนี้ดีกว่าไหม
ซี่อยู่ไหนอ่ะ
มันห้องลับ พี่เจอห้องลับ
ไหนอ่ะ
เราเจออะไรดิ เนี่ยเข้ามานะนี่เห็นไหม
นี่เหรอ
มันขึ้นลงเนี่ยกดอุ้ย
อ๋อเคยเห็นแล้วห้องเนี้ย
มีแมว
แมวเฮ้ยเราอยู่กับแมวดิแมวโชคดีนะปิดปิดปิดเพื่อนสิมาปิด
มันเจอเหรอเจออย่างนี้เลยเหรอ
เออเอาเอาเอา
มันเป็นประตูแบบประตูแบบ ชั้นหนังสืออะ โอ้ ไม่
อย่าจี้ปิดประตู ปิดประตู
บอกเลยคำเดียวว่าน่ากลัวมาก
<laughs> อยู่ใกล้มาก <laughs> ดูทางนี้ได้
<laughs> ใช่ โอ้
โอ้โห เร็วมาก ว่าแล้วไม่รอด ถ้าทำอย่างนั้นไม่รอดอยู่แล้วเฮฟซี่ ไปที่ห้องลับเดิมไป เฮ้ยเฮฟซี่ตรงนี้รอดนะ
จริงเหรอ
อืม น่าจะรอด ปิด เพื่อนเบคอน เบคอน บัดดี้ เบคอน ปิด ปิด
นี่ห้องลับเดิมพี่เจอแล้ว
เหรอ เฮฟซี่ตรงไหนอะ
มันพร้อมที่จะฆ่าพี่แบบอือหือ
เฮฟซี่เปิดประตูออกมาให้ดูหน่อย
ว้าวมันฆ่าพี่เรียบร้อยแล้วด้วย
อ้าว
ฆ่าได้ยังไงอะยังไม่ทันเข้าห้องเลย
เราอยู่ตรงนี้เราก็ เดินมาทางตัน เฮฟซี่อยู่ไหนอะ
พยายามชนประตูแต่ละประตูอะดูซิว่าไหนเข้าได้บ้าง
เฮฟซี่ อ๋อ ประตูไหนพี่เฮฟซี่ เฮฟซี่เจอทางลับอะ
แต่ไม่ลองมาดู
จึ๊บ ซี่เจอทางลับตรงไหนอยากไปที่เดิมอะ
ที่เดิมแป๊บนึงนะ มันต้องเป็นบ้านที่แบบ
บ้านเหรอ
ใช่เป็นบ้าน
ชุบไม่ได้
แต่นะขึ้นมาที่สูงอะ
จำได้ว่าอยู่ไหนอะ ที่จำได้ว่าอยู่ไหน
อยู่นี่มาเข้ามานี่ก่อน
ฮึบ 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 ไหนหนอ
ไม่ใช่บ้านแถวๆนี้เลยอะ
อ๋อ จริงเหรอ ฮะ ที่อยู่ไหนอ่ะ ซี่แบบเดินวนมากแบบผมงงมากเลยว่าพี่ซี่จะไปนะ
เราต้องเดินกันเร็วๆนี้แหละ บ้านนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านอะ
กลัวเจอมันมากเลย
บางทีมันเดินมั่วๆแล้วมันเจออะ
เหรอ
ใช่ แล้วไม่ใช่กลัวเจอขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่อยากเจออะเพราะอุตส่าห์รวบรวมมาได้ตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย
พี่รวบรวมมาได้หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบหก ร้อยห้าสิบเจ็ด ร้อยห้าสิบแปด ร้อยห้าสิบเก้า ร้อยหกสิบ
เดี๋ยวใช่พี่ไม่ต้องหาแล้วมั้ง
เนี่ยซี่เจอตรงไหนอะค้นหานะมันดีมากนะ มันแอบได้ด้วยอะแอบในที่นี้ไหม ที่นี้ก็ไงก็ไม่รอดอะ เฮ้ยซี่ เดี๋ยว วิบตาเดี๋ยวพี่ซี่ถึงกับหาย ไปจากผมอ๋อ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหา จะเจอนี่ มันไม่อยู่แถวนี้นี่
อืม
เราซื้อไหนเนี่ย
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ซื้อมานี่มานี่พี่มาตรงเนี้ยมันมีห้องแอบ
ช่องแอบนะ เป็นห้องที่ไม่ดีด้วยซ้ำ
ไม่ดีเหรอ ไม่ค่อยมีใครหาเจอนะพี่รู้สึกว่าอย่างนั้น
นั่นโจรสลัด โจรสลัด พี่ซี่ดูด้านบนดิโจรสลัด
ไม่รู้อะ นั่นน่ะสิ
พี่ซี่ไหนอ่ะ
อ๋อ
ฮะเห็นสี่
เราเราไม่ต้องหาแล้วมั้ง
เหรอ อ่ะ
อืม
ฮัทก็ลองดูแล้วกันว่าแต่ละที่จะรอดไหม เอ็มซีอยู่ไหนอ่ะ
เราซื้อไหนนะ
อุ้ยตังแล้วยี่สิบสี่อุ้ย โอเค
พี่มาที่เอ็กเวล
ครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะเพราะว่าเราก็ถึงอันนี้แล้วนะเราไม่รู้ว่าโจรสลัดคืออะไรนะตอนแรกมันเป็นแบบคนเล็บยาวนะตอนนี้ก็เป็นโจรสลัดเนาะ โจรสลัดแปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ว่าโจรสลัดในเรือแต่รู้นะแต่ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นไงนะ นั่นแหละที่ผมไม่รู้นะขอบคุณสำหรับการตามรับชม channel มากเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ